แล้วบอกกันได้ไหม ฉันเป็นใคร เธอหรือใคร ไอ้ปิ๊ก นี่มึงเช็ดน้ำตาหรือมึงเช็ดจานเนี่ย
โอ้ยเช็ดให้ยังบ่นมั้นี่ เฮ้ยอยู่น้ำไว้ฟู
เปล่า กูปวดฉี่
เฮ้ยเฮ้ยยาหยุดหยุดไอ้ฟูหยุดเลยนี่มันตู้เย็นนู่นห้องน้ำอยู่นู่นโอ้ย โอ้ย เฮ้ยไอ้ติ๊กแล้วแกไปทำอะไรมาวะถึงต้องเมาขนาดนี้ฮะ
ไอ้ปิ๊ก
ฮะ
แกจำน้องแพรวที่ฉันเคยเล่าให้แกฟังได้หรือเปล่าวะ
จำได้
ฉันนะ สู้ตาแอบเฝ้ามองน้องเขาตั้งหนึ่งปีเต็มๆอ่ะ กล้าพูดด้วยก็ยังไม่กล้าเลย วันเนี้ย ฉันเห็นน้องเขาเดินไปกับผู้ชายคนอื่น ฉันเลยไปบอกน้องเขาว่าเราเลิกกัน
เฮ้ยทางทั้งที่แกสองคนยังไม่รู้จักกันเลยเนี่ยนะ
กูกล้าไหมล่ะ
หน้าด้าน
<laughs> มึงด่าเหมือนน้องเขาด่ากูเปียบเลย